ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม ในอดีตระบบการเกษตรเป็นการทำแบบเลี้ยงชีพเพียงอย่างเดียว แต่ยิ่งความเจริญรุดหน้าไปมากเท่าไหร่ ระบบการผลิตก็จะเปลี่ยนไป เพื่อตอบสนองการบริโภคที่มากขึ้นเท่านั้น กลายเป็นเกษตรกรรมที่มุ่งผลกำไร จนต้องอาศัยเทคโนโลยีมาเป็นส่วนหนึ่งของปัจจัยในการผลิต อย่างที่เห็นอยู่นี้คือรถไถขนาดใหญ่ที่มีกำลังแรงมาก และสามารถไถไร่ได้หลายไร่ต่อวัน ลดการใช้แรงงานคนและแรงงานสัตว์ โดยเฉพาะควาย ที่อดีตเคยเป็นสิ่งสำคัญต่อชาวนา ที่ต้องอาศัยแรงงานและผูกพันกับวิถีชีวิตชาวนาอย่างแนบแน่น ลุงครับลุงเคยใช้ควายไถไร่ไถนาไหมครับ
ปกติลุงก็ไม่ได้ใช้วัวควายใช้แรงตัวเองแล้วก็แรงรถไถคันนี้
รถไถนาหรือว่าเครื่องจักรชนิดอื่น ๆ ที่นำมาใช้ในการกสิกรรม อาจจะมีข้อดีที่สามารถทำงานหนักและย่นระยะเวลาได้มากก็จริง แต่มีข้อเสียอีกอย่างหนึ่งที่ไม่สามารถแก้ไขได้ นั่นก็คือพลังงานน้ำมันที่ปัจจุบันมีราคาแพงมากยิ่งขึ้น และน้ำมันถือเป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไป นั่นหมายความว่าวันหนึ่ง ถ้าพลังงานเหล่านี้ถูกใช้จนหมดโลก รถไถนาหรือเครื่องจักรที่มีก็คงเป็นแค่เศษเหล็กที่ไร้ค่าชิ้นหนึ่ง ด้วยเหตุนี้การสอนกสิวิทย์ โรงเรียนสอนควายภายใต้การดูแลของมูลนิธิชัยพัฒนา ที่จังหวัดสระแก้วจึงถือกำเนิดขึ้น ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โรงเรียนการสอนกสิวิทย์ เราลองไปดูกันเลยดีกว่า ว่าข้างในมีอะไรน่าสนใจบ้าง